ครับบุญหลง คอปเตอร์ไฟครับมื้อนี้สิมาเอาเสียงคีย์บอร์ดของรุ่นของ KORG TR ครับ KORG TR เอามาให้ฟังครับ เสียงแต่งไว้กะ เติมแต่งนิดนึงอ่าใส่เอฟเฟกต์ใส่หยังนิดนึง อ่าเสียงแรกเสียงเปียโนฟังก่อนเลยครับ ครับเสียงเปียโน เสียงนี้ก็ไม่ได้แต่งอย่างไรครับเพียงแค่มาใส่เอ่อเอฟเฟกต์น้อยเดียว ต่อไปเป็นเสียง เสียงแอคคอร์เดียนอ่า อ่านะครับ มีสามเสียงสามเสียงแอคคอร์เดียนมีสามเสียงอ่ะอันนี้เสียงแรก ครับ อ่านี่เสียงที่สอง นะครับ ก็แต่งไว้ครับ ก็มีความแตกต่างกันไปแต่ละเสียงกันเลยแต่ว่ายังคงความเป็นแอคคอร์เดียนอยู่นะครับ อันนี้เสียงที่สาม นะครับ ต่อไปเป็นเสียงฟุตครับ <coughs> เสียงฟุต เสียงฟุตนี่ ครับเสียงฟุตต่อไปเป็นเสียงเสียงฮาร์โมนิก้านะครับเนาะ ใส่ในเพลง ผมสิใส่ในเพลงอ่าแยกทางห่างเหินเสียงนี้ครับ นะครับ วันนี้ต่อไปต่อไปนี่เป็นเสียงเอาเสียงแคนอ่าเสียงแคนเนาะ เสียงแคนนะครับ วันนี้เป็นเสียงเสียงโหวตครับอ่าเสียงโหวต อ่าเสียงบทนะครับ <coughs> วันนี้เป็นเสียง เสียงแซกอ่าเสียงแซก อ่าเสียงแซก วันนี้เป็นเสียงเสียงซ้อครับเสียงซอ เสียงซอสะอื้น เสียงซ้อกะ อืม อ่าเสียงซ้อ มานี่เป็นเสียงออกแกนครับเสียงออกแกน ออกแกนอ่าออกแกน วาย ซี วาย ซี สามสิบ เสียงเสียงธรรมดาเสียงบ่สั่นครับ ครับ วันนี้เป็นเสียงสั้นๆน้อยหนึ่งสั้น เสียง วาย ซี สามสิบ ด้วยกันอ่ะฟังเบิ่งนะครับเด้อ อืม นะครับ อันนี้ก็เป็นเสียง วาย ซี คือกันครับเสียง วาย ซี แต่งไว้ประมาณสี่เสียงอันนี้สั้นสั้นสั้นแฮงแต่ว่าก็สิบ่คือซ้ำตัวนั้นปานใด อ่า อีกเสียงหนึ่งครับบัดนี้อืม อืมนี่นะ แบบ ครับก็แต่งไว้ส่ำนี้ครับเสียงออร์แกนนั่นเป็นเสียงเสียงธรรมดาออร์แกนธรรมดา เสียงนี้ก็มาใส่เอฟเฟกต์น้อยนึง ครับ ต่อไปเป็นเสียงเสียงทรัมเป็ต ทรัมเป็ต อ่านี่ นะครับ ต่อไปเป็นเสียงเสียงบาส ไหนเนาะ อ่าเสียงบาส ครับวันนี้ต่อไปเป็นเสียงเสียงเอ่อเสียงเสียงที่ใช้ในเพลงเพลง ขอใจเธอแลกเบอร์โทรเนาะ เอาโมเมนเสียละ นี่ไง เสียละ โอ้ยตาผมก็บ่ดีปานใด เห็นนั่นนั่นเป็นนั่นนี่แล้วบัดนี้อ่า อืม ครับ ก็ เบิดซ้ำนี่แหละครับเสียงที่แต่งไว้ครับก็ บ่ได้แต่งหยังหลายก็บางเสียงก็มาเติม ใส่นิดๆหน่อยๆครับใส่น้อยนึงใส่เอฟเฟกต์บางเสียงที่มันมามันก็บ่มีเอฟเฟกต์ก็มาใส่เอฟเฟกต์ อ่าจังเช่นเสียงนี้ก็เสียงนี้ก็มานำเครื่องเลยแต่ว่าผมมาใส่เอฟเฟกต์ ก็เอาไปใส่ใส่ใส่เพลงอ่ะ อ้ายบ่แม่นเขาก็ได้อ่าเพลงแต่คันแม่นอยู่วงผมสิใส่ใส่ในเพลงเอ่อเพลงพี่มอดนะเพลง เสียบปลั๊กนะ อืม ครับกับเบิร์ดซ้ำนี่นะครับ เสียงที่แต่งไว้นะครับ คือบ่คือยังไงกะติชมมาเลยนะครับเด้อครับ สำหรับผมกะ ฝากไว้ซ้ำนี้นะครับ เดี๋ยวมีอันใดสิอัพลงมาให้เบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับเนาะกะอ่าสวัสดีครับ สี่คน